สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางตำลาวนะคะ ตำลาวสูตรหลานนะคะ ช่องเราจะมีของหลานของอาจารย์ปัญญาแล้วก็ของเอสนะคะ ชอบสูตรไหนนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็คัดดูเลือกดูนะคะ เผื่อชนกันนะคะ หรือว่าตรงใจกับ เอฟ ซี ค่อยจัดนะคะ ทุกคนค่อยตามเด้อ เพราะว่าช่องแอดนี่หลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางนะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ ชอบอาจารย์ท่านไหนก็จัดไปเลยนะคะ ขัดก็ผ่านนะคะ ทุกคนเน้นและย้ำนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เน้นและย้ำค่ะ เอามาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาจักรยานมาหลายๆคันนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรหลานนะคะ เป็นสูตรหลานช่องแอดจะมีสูตรแอดสูตรหลานสูตรอาจารย์ปัญญานะคะ จะมาไวนะคะ ช่วงไหนมาไวก็แอดก็ลงให้ไวเลยนะคะ ของหลานนี่ก็ถ้าช่วงไหนติดเรียนหรืออะไรยังไงนะคะ แอดก็จะมาแจ้งให้ทราบนะคะ เพราะว่านางก็อยู่ปีสามแล้วเนาะ ปีสามแล้วเนาะจ้ะ อู้แป๊บเดียวเองนะคะ ป้านเราเปิดช่องมาหลายปีแล้วบอกค่ะเนี่ย เอาแอดคือบ่ทันละรวยอยู่จ้ะ <laughs> ว้าย เอฟ ซี รวยหรือยังเนาะค่ะ เอฟ ซี รวยหรือยังช่องของเรานะคะ ไม่มีกลุ่มไม่มีเพจนะคะ ไม่มีไลน์นะคะ มีแค่ YouTube ช่องเดียวเลยนะคะ แล้วก็แอดก็ร่วมกิจกรรมกับ YouTube นะคะ ใครที่อยากรับชมรับฟังนะคะ แนวทางก่อนใครนะคะ ก็ไปติดต่อกับ YouTube ได้นะคะ เออจะมีแนวทางที่แอดค้างไว้นะคะ เป็นแนวทางที่รอลงนี่แหละค่ะ เอฟ ซี บางท่านนะคะ เอฟ ซี บางท่านสอบถามมานะคะ ทำไมถึงเอ่อดูไม่ได้นะคะ ดูได้ค่ะทุกคนนะคะ แอดก็ปล่อยเรื่อยๆนะคะ ปล่อยเรื่อยๆค่ะ เป็น เป็นแนวทางที่แอดทำค้างไว้นะคะ ให้ เอฟ ซี นี่แหละค่ะ รอ รอลงนะคะ ถึงเวลาแอดก็ปล่อยนะคะ ปล่อย เพราะว่าเราก็ต้องเตรียมทำหน้าปกนะคะ ทำหน้าปก เพราะว่าเน็ตแอดนะคะ โหลดช้าช้านะคะ กว่าจะโหลดเสร็จนะคะ บางทีกินเวลาไปครึ่งชั่วโมงนะคะ ส่วนคลิปสรุปอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นชุดสรุปลาวพัฒนาอย่างเงี้ย คลิปมันยาวหน่อยใช่ไหมคะ โหลดเป็นชั่วโมงกว่าค่ะ มีช่วงหนึ่งนะคะที่เน็ตแอดช้าโหลดเกือบสองชั่วโมง ปิดเครื่องแล้วก็แล้วทำอะไรแล้วก็แล้วนะคะ ปิดเน็ตอะไรแล้วก็แล้วนะคะ ช่วงนั้นนะคะ พายุมา เซ็งเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ต้องโหลดไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเรามาทำปุบปับนะคะ มาทำปุบปับใน เอฟ ซี ไม่ได้ดูแนวทางแน่นอนนะคะ บางทีนะคะ ก็รอเขาตรวจสอบรอนู่นรอนี่รอนั่นล่ะค่ะทุกคนนะคะแอดก็เป็นคนที่ช้านะคะ แล้วก็มาแต่งหน้าปงหน้าปกนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนมันก็อาจจะล่าช้านะคะ ไม่เหมือนแบบอ่านี่เราอยากลงตอนไหนนะคะ เราก็ไปปล่อยนะคะ ก็ไปปล่อยได้เลยนะคะใน YouTube นะคะแอดก็จะเอาไปค้างเขาไว้นู่นละค่ะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยที่แอดว่างๆนะคะ แอดก็นั่งทำวันละคลิปสองคลิปนะคะทำพอวันถึงวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ มันก็หลายคลิป <laughs> ก็ไปลงค่ะลงนะคะ ส่วนมากก็จะนั่นละค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยทำแนวทางบนแล้วนะคะ รัฐบาลไทยเริ่มปล่อยบนให้ เอฟ ซี นะคะ ได้รับชมรับฟังกันค่ะ เอามาดูนะคะ สูตรหลานนะคะ หลายๆท่านนะคะ ก็ปังกันไปเนาะโอ้ดีใจด้วยนะคะ เจ้าแม่กลับมาแล้วนะคะ โอ้เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะ ดีใจด้วยนะคะกับ เอฟ ซี เด้อใครที่ไม่ได้นะคะ สู้กันต่อไปนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวดวงเราก็มานะคะ เราไปสูตรนั้นมาสูตรนี้เราไปสูตรนี้มาสูตรนั้นเนาะอ้าวสู้กันต่อนะคะ สูตรล้านนะคะ เด้งเลยนะคะ เต็มเต็มนะคะ แต่ว่าที่น่าจับตามองเลยนะคะ คือเด่นหลานนะคะ เด่นหลานแอนรู้สึกว่าบนนี่จะเดินนะคะ ทุกคนสังเกตเอาเด้อค่ะ มันอาจจะแบบว่าสลับสับเปลี่ยนก็เดินหลักหน่วยหลักสิบนะคะ แต่ว่าเด่นบนหลานนี่เน้นหลักหน่วยหลักสิบนะคะ ล่างก็เน้นหลักหน่วยหลักสิบเนาะเออ แต่ว่านะคะ ช่วงนี้น่าจับตามองค่ะ เออแอนรู้สึกสังเกตว่ามันเดินหลักสิบกับหลักเออร้อยนะคะห่วยไปแต่เอามาอันเฮ็ดโตส้นเถเนาะนะคะ เราจะลองของนะคะ แอดก็ลองของงวดแรกนะคะ เสียดายนะคะ ที่บนแอดหลุดนะคะ ถ้าไม่หลุดนี่ได้เต็มๆเน้นๆเลยนะคะ เสียดายจริงๆนะคะ หลักร้อยเราก็เข้าค่ะ มาหลุดหลักสิบนะคะ พอหลุดหลักสิบบนนะคะ พังหมดเลยนะคะ เสียดายค่ะค่ะ ไม่งั้นได้สามได้สามตัวตรงนะ อุตส่าห์เน้นมาถูกทางแล้วนะคะ หลุดของแอดหลุดสิบบนนะคะ ไม่งั้นนะได้เฮกันเลยนะคะ แถมแถมเน้นน้อยตัวด้วยนะคะ พอแอดเอาตัวชนของแอดแล้วก็ของหลานนะคะ มามาทำเป็นตัวตัดนะคะ เกือบได้เฮกันแล้วนะอ่ะอ่ะสู้กันต่อนะคะสองตัวยังไม่ได้พากันจับสามตัวนะอ่ะสู้ๆทุกคนต้องมีสักวันนะคะ ที่เข้าเน้นๆนะคะ มาดูกันก่อนนะคะนี่เนาะ เข้าสองสี่นะคะ เข้าตัวกลับหมดเลยนะคะ เด้งเลยนะคะ เด้งนะคะ กินเด้งเลยนะคะ บนล่างนะคะ ดีใจด้วยนะสามเด้ง นี่เนาะ เข้าไปที่สองสี่แล้วก็สองแปดเลยนะคะสองสี่แล้วก็สองแปดอันนี้ก็แตกสี่ตัวนะคะ แตกสี่ตัวเนาะสี่ห้าหนึ่งแปดนะคะ บนนางเข้าที่สี่หลักสิบเห็นไหมคะ เข้าที่สี่หลักสิบนะคะสี่หลักสิบนี่เข้านะคะ อันนี้เข้าหลักร้อยค่ะสองนะคะสองหลักร้อยจับกันเลยนะคะ ก็เป็นนี่เนาะ มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกนี่นะคะ อันนี้ชนกับอาจารย์ปัญญานะคะ ชนกับอาจารย์ปัญญางวดนี้ก็ชนนะคะ งวดนี้ชนอาจารย์ปัญญาแล้ว อ่ามาดูกันเลยนะคะ ดูเด่นบนก่อนเนาะ ดูเด่นบนเด่นล่างหลานก่อนนะคะ เด่นบนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนมีทุกคนสังเกตดูนะคะห่วยเอสดูแล้วมันก็ฮึ เออ นี่นะ ทุกคนดูนะคะ มันจะมาหลักสิบอีกไหมนะคะสามสี่ศูนย์เจ็ดค่ะสามสี่ศูนย์เจ็ดนะคะ ทุกคนอันนี้สิบ มันเดินสิบบนได้ทุกคนสามงวดแล้วนะคะ เออ เอาขอให้มาอีกนะคะ อาจจะไปหลักหน่วยหลักสิบนี่แหละค่ะ อาจจะไปทั้งสองหน่วยนะคะ แต่ว่ายังไม่กอดคอกันมานะคะ ยังไม่เห็นกอดคอกันมานะคะ เอานี่ตามสถิตินะเอาเอ็ก็ เอาเข้าอีกแล้วนะคะ เข้าสิบบนอีกแล้วนะคะ มาสังเกตดูนะคะ เอาเข้าสิบบนเสยนะคะ นี่เนาะเจ็ดก็เข้าสิบบนหนึ่งก็เข้าสิบบนนะคะสี่ก็เข้าสิบบนนะคะ อันนี้มันจะมาสิบหรือมาหน่วยนะคะ อันนี้คือหลักสิบหลักหน่วยนะคะ ทุกคนหลักสิบหลักหน่วยถ้าไปหลักร้อยนี่คือหลุดนะคะ เพราะว่าเราวางตำแหน่งหลักหน่วยหลักสิบนะคะ หลักสิบหลักหน่วยเนาะอันนี้บนค่ะแคปเลยนะคะ เด่นบนของนางนะคะ มาแล้วค่ะเจ้าแม่กลับมาแล้วนะคะ กว่าจะกลับมาได้นะคะ เป๋กันไปเกือบเดือนนะ <laughs> เด่นบนนางนะคะ เด่นบนเด่นล่างอ้าวกลับมาได้แล้วนะคะ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะ กว่าสิกลับมาได้เนาะอ้าวเริ่มจับตามองได้แล้วนะคะ สายบนนะคะ เออเอ้ยแต่ว่าตัวตัดนะคะ เอาไปตัดชนกับแอดนี่เลิศอยู่ด้วยค่ะ บนนะคะบนเนาะเออแต่ว่าล่างล่างนางนะคะแอดรู้สึกว่าล่างนางเดินหลักร้อยสามงวดแล้วด้วยค่ะทุกคนเอามาดูกันนะคะไอแคประบบบนลานนะคะสามสี่ศูนย์เจ็ดนะคะสามสี่ศูนย์เจ็ดแคปแล้วเนาะ เอามาดูนี่ค่ะ มาดูเด่นล่างนะคะ มาดูเด่นล่างหลานนี่นะคะ น่าจับตามองมากเลยนะคะหนึ่งแปดสองห้าค่ะหนึ่งแปดสองห้าจะกอดคอกันมาไหมนะคะ แล้วทุกคนสังเกตนะคะ เอ๊ะหรือว่าหนึ่งจะมาบอกค่ะหรือยังไง หนึ่งสิตามตูบหรือสิจังไหนทุกคนดูนะคะ อันนี้มันกอดคอกันมาสองแปดแต่ว่ามันเดินหลักร้อยนะคะหกหลักร้อยสองหลักร้อยนะคะ ทุกคนโอ้เดินหลักร้อยค่ะ แสดงว่าหลักร้อยมีหนึ่งมีแปดมีสองมีห้าบ่ ห่วยถ้าแอดเอาของแอดมาชนจะเป็นตัวไหนคะต้องรอดูลุ้นค่ะ ต้องรอดูรอดู รอลุ้นนะคะ ดับหลักร้อยเรามันดับสี่อ่าไม่ติดดับด้วยนะคะ ทุกคน ไม่ติดดับนะคะ ไม่ติดดับร้อยเลยนะคะร้อยน่าจะดับขาดแล้วหรือเปล่านะคะสี่เพราะว่าดับทั้งสองสูตรเลยนะคะ ไม่ดับสองสูตรเลยได้ละดับหลักร้อยค่ะ หวยดับสายแข็งอยู่ได้สูตรสองอะค่ะแอดชอบมากเลยนะคะ ดับหลักร้อยสูตรสองนะคะ กับดับหลักสิบล่างนะคะสิบล่างนี่แอดชอบมากแอดชอบอยู่สองสูตรนะคะ ดับหลักร้อยสูตรสองแล้วก็ดับสิบล่างนะคะ สูตร สูตรอันนี้แอดนั่นเนาะ เอานี่แคปเลยนะคะหนึ่งแปดสองห้าน่าจับตามองนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่ามันจะมาหลักร้อยไหมนะคะ หรือมันจะไปหลักสิบนะคะ แต่ว่าสูตรนางนะคะ เป็นหลักหน่วยหลักสิบเด้อทุกคนเป็นหลักสิบหลักหน่วยแอดก็แล้วแต่จะเขียนนะคะ บางครั้งก็เขียนหลักหน่วยหลักสิบบางครั้งก็เขียนหลักสิบหลักหน่วยนะคะอ่าถ้าเออวางตำแหน่งผิดหรือพูดผิดยังไงก็ขออภัยนะคะ บางที่ก็เบ้าไปโหลดเนาะ เอามาดูสูตรนี้ของนางนะคะ สูตรตัวเจาะของนางนะคะ บนล่างไปกลับนะคะ บนล่างไปกลับเริ่มแล้วนะคะ นางเริ่มเอาทุนคืนให้ เอฟ ซี แล้วนะคะ ทุกคนหลังจากที่นางเป๋มานะคะ หลังจากที่นางเป๋มานางก็กลับมาได้นะคะ ทุกคน เอานี่เด้อสามศูนย์นะคะ วันพุธที่หกเนาะให้ไปที่สามศูนย์ค่ะทุกคนสามห้า สามหก สามเก้า สามสองนะคะ แล้วก็สามศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สามนะคะ ทุกคนอ่าพอไปได้ไหมก็เอาไปลุ้นกันดูนะคะ อ่าสายวินนะคะ สายจอบวินนะคะ <laughs> ขอให้แตกอีกค่ะ ห้าสามศูนย์ หกสามศูนย์ เก้าสามศูนย์ สองสามศูนย์ งวดนี้นางวางหลักร้อยสี่ตัวเลยนะคะ ห้าหกเก้าสองค่ะ นางวางหลักร้อยห้าหกเก้าสองนะคะศูนย์สามหกเก้านี่คือชุดสี่ตัวนะคะศูนย์สามหกเก้านี่คือชุดสี่ตัวนางว่าหนูลืมจับสี่ตัวเพิ่นว่าเออแอดก็ไม่ได้สังเกตเลยนะคะเอาแอดก็ลืมสังเกต เอฟ ซี ก็ไม่ทักไม่ท้วงเลยนะคะ ปกตินางจะจับสี่ตัวให้หนึ่งชุดใช่ไหมคะไม่มีเลยค่ะ <laughs> ไม่มีเลยนะคะ ทุกคนไม่มีเลยนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนเนาะเอาแคปเลยค่ะ จัดไปค่ะทุกคนนะคะ วินนะคะสองสามหกศูนย์ห้าเก้านะคะสองสามหกศูนย์ห้าเก้าเด่นบนนะคะสามสี่ศูนย์เจ็ดนะคะ เด่นล่างหนึ่งแปดสองห้าจับตามองนะคะ เด่นบนนะคะจะมาไหมนะคะ หลักสิบบน เอ่อเด่นล่างจะมาเป็นหลักร้อยไหมนะคะ หรือมันจะอ่าไปหลักสิบนะคะ หรือ เพราะว่าเด่นบนล่างเนี่ยมันหลักหน่วยหลักสิบเนาะแต่ก็ขอให้บนอยู่บนนะคะ ล่างอยู่ล่างนะคะ เราไม่ซีเรียสนะคะ <laughs> โอ้กว่าจะวางตำแหน่งได้มันก็ยากนะคะ ทุกคนขอเอาเด่นไปก่อนนะคะ ปักหลักนี่ยากค่ะจ้ะเอานี่เป็นสถิตินะคะ เริ่มทวงคืนให้ เอฟ ซี ได้แล้วนะคะ เป็นสูตรใหม่ค่ะสามศูนย์ค่ะทุกคนสามศูนย์ค่ะงวดนี้ให้ไปที่สามศูนย์คือบ่เนาะสามศูนย์นะคะ ถือใจอีซอยแท้นะคะถือใจอีซอยแท้แต่ว่าสาม สามสองนี่เหมือนจะติดดับนะคะ เหมือนจะติดดับ ติดดับบนนะคะ เอาติดบนก็ลงล่างไปที่ละลูกหลาน อันใดติดล่างก็ขึ้นบนไปจั่งซั้นตั่ว เอ้าเฮ็ดไปตั่วแล้วแต่มันสิอันนี้แล้วค่ะ แต่ว่า ศูนย์ห้า นี่เลขรัฐบาลไทยนะคะ ศูนย์ห้า นี่จับตามองนี่ ศูนย์ห้า เลขรัฐบาลไทยเลยนะคะนี่ ศูนย์ห้า ค่ะทุกคนเห็นไหม มี สองห้า ศูนย์ห้า นะคะ ในตัววินนะคะ มีโอกาสมา สองห้า ไหมนะคะ มันก็มันอาจจะวนๆอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ น่าจะวนๆอยู่แถวนี้แหละเนาะ เอ้า แคปเอาค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับ เอฟ ซี นะคะ ที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อ อย่าลืมนะคะ รับชมคลิปรับชมโฆษณาแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปที่แอดนำเสนอค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าแบบว่าหวยออกแล้วไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เพราะว่าของร้านของอาจารย์ปัญญานี่คือแอดจะลงไวเลยนะคะ ถ้าได้ไวแอดก็ลงไวเลยนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่เห็นนะคะ ไปหน้าช่องนะคะ ไปหน้าช่องแล้วก็หาเลยค่ะ ทุกคน มันจะแบบเรียงคลิปขึ้นเลยนะคะ เรียงขึ้นอยู่เด้เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า